ให้เป็นเวลาที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้านะครับ ฮาเลลูยาพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางการสรรเสริญ ให้บทเพลง เป็น บทเพลงที่ทำให้เรามีความ เชื่อมีความกล้าหาญที่เราจะเลือกเดินบนเส้นทางของพระองค์ เรารู้ว่าการเดินบนเส้นทางของพระองค์นั้นไม่ได้ง่าย เป็นทางที่บางทีเราอาจจะเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นทางที่บางครั้งเราอาจจะต้องยอมสละ ยอมเจ็บปวด ยอมเผชิญความทุกข์ แต่ พระเจ้าให้สิ่งดีกับเราอยู่เสมอ หลายคนเดินติดตามพระเจ้าเจออุปสรรคมากมายเจอการทดสอบมากมายผมอยากจะ หนุนใจและอยากจะบอกพี่น้องทุกท่านว่าทุกปัญหาที่ท่านเผชิญอยู่นั้นล้วนแต่เป็น สิ่งที่พระเจ้ากำลังขัดเกลาและหล่อหลอมท่านให้มั่นคงเข้มแข็ง และมีภูมิต้านทานเพื่อวันหนึ่งท่านจะสามารถที่จะ สอนคนอื่นแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆที่ท่านเผชิญมาในอดีตกับคนอื่นเพื่อช่วยกู้คนอื่นได้ ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าเสมอว่า ทุกเหตุการณ์ที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นในเรา ล้วนเป็นสิ่งดีแม้มันอาจจะไม่ได้ดีในสายตาของเราเราไม่อยากเผชิญหรอกแต่เบื้องหลังแล้วพระเจ้าสามารถหล่อหลอมสร้างเราผ่านทุกเหตุการณ์ได้ เมื่อเรา ยอมจำนนต่อพระองค์และเราจะรู้ว่าเราเติบโตขึ้นเราแข็งแกร่งขึ้นท่ามกลางปัญหาต่างๆ เพลงนี้ชื่อว่าทางที่ต้องเลือกเดิน หลายคนอาจจะมีประสบการณ์แบบนี้ที่ท่านต้องเลือกตัดสินใจเดินบนทางของพระเจ้าและต้องสละหลายสิ่งหลายอย่าง ขอบคุณพระเยซูลูกขอมอบถวายเพลงนี้แด่พระองค์ จากหัวใจที่ลูกรักพระองค์ จากชีวิตที่ลูก รักพระองค์มากกว่าทุกสิ่ง จนลูกยอมสละทุกสิ่งเพื่อจะเดินติดตามพระองค์ เส้นทางที่สบายที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ชื่อเสียงและเกียรติมากมาย ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เพื่อนฝูงและมีสหาย รายล้อมข้างกายเรื่อยมา เมื่อเสียงพระองค์ทรงตรัสน้ำตา ลินไหลออกมาหัวใจ ข้าสั่นสะท้านสะเทือน ข้าเลือกตามพระองค์สละความมั่นคง ที่โลกนี้เห็นว่ายิ่งใหญ่ เดินก้าวไปสละชีวิตของตนแบกกางเขนเดินตามพระเยซู แม้จะไม่เหลือสิ่งใด แต่จะขอวางใจ เดินตามพระองค์ เส้นทางที่สบาย เส้นทางที่สบายที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ชื่อเสียงและเกียรติมากมาย ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เพื่อนฝูงและมีสหาย รายล้อมข้างกายเรื่อยมา เมื่อเสียงพระองค์ทรงตรัสน้ำตา ลินไหลออกมาหัวใจข้าสั่นสะท้านสะเทือน ข้าเลือกตามพระองค์สละความมั่นคง ที่โลกนี้เห็นว่ายิ่งใหญ่ เดินก้าวไป สละชีวิตของตนแบกกางเขนเดินตามพระเยซู แม้จะไม่เหลืออะไร แต่จะขอวางใจ ข้าเลือกตามพระองค์สละความมั่นคงที่โลกนี้เห็นว่ายิ่งใหญ่ เดินก้าวไปสละชีวิตของตนแบกกางเขนเดินตามพระเยซู แม้จะไม่เหลือสิ่งใด แต่จะขอวางใจแม้จะไม่เหลือสิ่งใด แต่จะขอวางใจแม้จะไม่เหลือสิ่งใด แต่จะขอวางใจ เเดินตามพระองค์ โอ้ ข้าขอเดินตามพระองค์ สละทุกสิ่งที่มีค่า ในโลกนี้เพื่อเลือกพระองค์เดินตามน้ำพระทัยพระองค์แม้ภูเขาเงามัจจุราช อันตรายเพียงใดข้าจะไม่หวั่นไหวข้าจะเดินไปกับพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง เพราะพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะพระเจ้าทรงไม่เปลี่ยนแปลง ทำให้เราทั้งหลายรู้ว่า เราสามารถที่จะเดินไปด้วยความมั่นคงได้ไม่ใช่โดยกำลังของข้าพระองค์ แต่โดยพละกำลังจากพระองค์ โดยกำลังที่มาจากพระองค์ ข้าขออุทิศชีวิตแด่พระองค์พระเจ้า ขออุทิศชีวิตที่เหลืออยู่ มอบถวาย เป็นเครื่องบูชา เป็นเครื่องมือของพระเจ้า เป็นส่วนเล็กๆที่พระองค์จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ มองดูคนมากมาย ที่เล่ร่อมชีวิตของข้า บางคนถูกซ้ำเติมเสียน้ำตาบนความทุกข์ใจ หลายคนหมดสิ้นหวัง คิดสั้นไม่เหลืออะไร ไม่มีหนทางใด มืดมนจนหมดหนทาง พระเมตตาคุณพระองค์ช่วยข้าพ้นเรื่องราวเลวร้าย ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ปลดปล่อยเราจากทาสเป็นใจ ขอมอบถวายทั้งชีวิตอุทิศตัวประกาศความรักพระองค์ให้พระองค์นำทางคนหมดหวังให้ผ่านพ้นไป จะขออุทิศทั้งชีวิตแด่พระเจ้าผู้พลีพระชน ไถ่ชีวิตบาปข้าหลุดพ้นจากอำนาจความตาย โอ้ มองดูคนมากมาย ที่เลยล้อมชีวิตของข้า บางคนถูกซ้ำเติมเสียน้ำตาบนความทุกข์ใจ หลายคนหมดสิ้นหวังคิดสั้นมีเหลืออะไร ไม่มีหนทางใด เหมือนมนจนหมดหนทาง พระเมตตาคุณพระองค์ช่วยข้าพ้นเรื่องราวเลวร้ายความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ปลดปล่อยเราจากทาสเป็นไทยขอมอบถวายทั้งชีวิตอุทิศตัวประกาศความรักพระองค์ให้พระองค์นำทางคนหมดหวังให้ผ่านพ้นไป จะขออุทิศทั้งชีวิตแด่พระเจ้าผู้พลีพระชน ให้ชีวิตบาปข้าหลุดพ้นจากอำนาจความตายขอมอบถวายทั้งชีวิตอุทิศตัวประกาศความรักพระองค์ให้พระองค์นำทางคนหมดหวังให้ผ่านพ้นไป จะขออุทิศทั้งชีวิตแด่พระเจ้าผู้พลีพระชน ให้ชีวิตบาปข้าหลุดพ้นจากอำนาจความตาย โอ้ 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 ขอมอบ ถวายทั้งสิ้นทุกสิ่งที่ข้ามี เป็นเครื่องบูชา อนาคต ปัจจุบัน มอบให้ พระองค์ มอบให้พระองค์ นำทาง ข มอบถวายทั้งชีวิตอุทิศตัวประกาศความรักพระองค์ให้พระองค์นำทางคนหมดหวังให้ผ่านพ้นไป จะขออุทิศทั้งชีวิตแด่พระเจ้าผู้พลีพระชน ใช้ชีวิตบาปข้าหลุดพ้นจากอำนาจความตาย ขอมอบถวายทั้งชีวิตอุทิศตัวประกาศความรักพระองค์ให้พระองค์นำทางคนหมดหวังให้ผ่านพ้นไป จะขออุทิศทั้งชีวิตแด่พระเจ้าผู้พลีพระชน ใช้ชีวิตบาปข้าหลุดพ้นจากอำนาจความตาย ใช่แล้วพระเจ้าทรงไถ่เราออกจากการเป็นทาส พระเจ้าทรงไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลายออกจากการเป็นทาสของทุกสิ่ง ออกจากการเป็นทาสแห่งความตายพระองค์ทรงไถ่ข้าทั้งหลายออกจากการเป็นทาสคำสาปแช่ง เพื่อเป็นบุตรของพระองค์ ลูกขอมอบถวาย ลูกขอมอบถวาย ทั้งกายใจ ทั้งจิตวิญญาณเชื่อฟังพระองค์ ฤทธิ์อำนาจมีใน พระนามพระเยซู อำนาจมีในพระนามพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซู หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำหักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำทรงเป็นเครื่องบูชาตายเพื่อเรา เต็มใจ ให้เรา โดยไม่เสียดายไทยเรา รอดผ่านประตูสวรรค์เปิดรับ ฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซูใช่แล้วพระเจ้าฤทธิ์อำนาจมีฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซู หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำ หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำ โดยพระนามของพระองค์ พระองค์ได้หักโซ่ตรวนทุกสิ่งที่มีอำนาจ ทุกสิ่งที่ เป็นศัตรูต่อพระองค์ โอ้ กองทัพพระเจ้าลุกขึ้นมา กองทัพพระเจ้าจงลุกขึ้นมา กองทัพพระเจ้าลุกขึ้นมาเราขอประกาศว่ากองทัพของพระเจ้าจงลุกขึ้นมา กองทัพพระเจ้าลุกขึ้นเราขอประกาศว่ากองทัพของพระเจ้าที่อยู่ในประเทศไทยจงลุกขึ้นมา กองทัพ ที่อยู่ในแต่ละที่บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่กองทัพของพระเจ้าจะลุกขึ้นมาสำแดงตัวสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า กองทัพพระเจ้าลุกขึ้นมา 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 หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายโซ่ตรวนจองจำหักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำ หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำหักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำเย้ หักโซ่ตรวนทำลาย เราขอประกาศว่าโดยฤทธิ์อำนาจของพระนามของพระเยซู บัดนี้โซ่ตรวนแห่งความเจ็บป่วย โซ่ตรวนแห่งความทุกข์ยาก โซ่ตรวนแห่งความเจ็บช้ำน้ำใจ บาดแผลในใจทุกโซ่ตรวน ที่ผูกมัดบรรดาคนของพระองค์เราขอประกาศว่าโซ่ตัวนั้นถูกหักออกแล้ว ถูกหักออกแล้วด้วยฤทธิ์เดชของพระนามของพระเจ้า ด้วยฤทธิ์เดชพระนามของพระองค์ โซ่ตรวนที่พันธนาการในชีวิตของเราทั้งหลาย บัดนี้เราขอประกาศว่าโซ่ตรวนนั้นได้ถูกหักออกจากชีวิตของท่านทั้งหลายแล้ว ฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซู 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 หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำ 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 เราอธิษฐานเผื่อคนไทยเผื่อบรรดาคนที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ เผื่อคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้เพื่อจะเป็นบรรดาลูกของพระองค์บรรดาคนที่พระเจ้าจะทรงเรียกมา เราขอประกาศว่าทุกโซ่ตรวน ที่อำนาจวิญญาณศาสนา ที่ผูกมัดเขา อำนาจแห่งความกลัวได้ผูกมัดเขา อำนาจ แห่งความ บาดเจ็บในใจที่ได้ผูกมัดคนเหล่านั้น ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนี้เราขอประกาศว่า ถึงเวลาแห่งอิสรภาพ ของเขาเหล่านั้นแล้ว ถึงเวลาแห่งการปลดปล่อยจากทาสให้เป็นไทย เราขออธิษฐานเผื่อทุกคนในประเทศไทย ในนามของพระเยซูคริสต์และด้วยโลหิตของพระองค์ คนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรบัดนี้เขาเป็นอิสระ เขาหลุดจากโซ่ตรวนทุกโซ่ตรวนแล้วเราไม่มีอำนาจใดผูกมัดเขาได้ ไม่มีอำนาจใดที่จะขัดขวางบรรดาคนที่พระเจ้าทรงเลือกและทรงเรียกมา ให้เป็น คนที่อยู่ในแผนการของพระเจ้าเป็นทหารของพระเจ้า เราขอสถาปนาทหารของพระเยซูคริสต์ ที่จะลุกขึ้นมา ในปลายยุคนี้ลุกขึ้นมาในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าลุกขึ้นมาในการปฏิวัติ ที่จะให้คริสตจักร ในอุดมคติของพระเจ้าคริสตจักรที่บริสุทธิ์ตามเจตนาของพระเจ้าตามเจตนารมณ์ของพระเยซูตามพระทัยของพระองค์ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ด้วยวิธีการของพระองค์ ฮาเลลูยา ผมอยากอธิษฐานเผื่อ บรรดาผู้คนที่เป็นทหารเอกของพระเจ้า ที่เป็นแนวหน้าที่ทุกคน จะรับการปกป้องจากพระเจ้า ที่ทุกคนจะได้รับ จะเห็นการสำแดงชัยชนะของพระเยซูคริสต์อยู่เหนือการต่อต้านอยู่เหนือการข่มเหงอยู่เหนือการขัดขวางของมารซาตานทุกรูปแบบ พระเจ้าลูกอธิษฐานเผื่อ ทหารบรรดาทหารของพระเยซูคริสต์ ที่เขารู้ว่าเขาถูกเรียกมา เขาได้ยินเสียงแตรนั้นที่เสียงแตรนั้นได้เป่า ที่จะเรียกเขาให้ประจำการ ในกองทัพของพระเจ้า เราอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ที่เขาจะรับการปกป้องเป็นพิเศษ ที่เขาจะเต็มด้วยชัยชนะของพระเยซูคริสต์ในทุกๆมิติทุกๆเรื่อง พระเจ้าอุดช่องโหว่ในชีวิตของเขา ปกคลุมด้วยโลหิตของพระเยซูคริสต์ ที่แปะอยู่เหนือหน้าผากของเขา เขาจะมีชัยชนะ เหนือทุกอำนาจทุกการล่อลวงทุก การโจมตีของซาตาน เพราะไม่มีผู้ใดที่จะทำลายแผนการของพระเจ้าผ่านชีวิตของเขาได้ ขอพระเจ้าทรงปกป้องและทรงโปรดสำแดงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนือชีวิตของคนเหล่านี้ ทุกๆคนพระเจ้าค่ะ เพื่อเขาจะเป็นทัพหน้าเพื่อเขาจะเป็นกองทัพของพระเจ้า ที่มั่นคงที่เชื่อฟังพระเจ้า ฮาเลลูยา ผมอยากอธิษฐานเผื่อคริสตจักรในประเทศไทยและในโลกนี้ ที่เป็นคริสตจักรที่ผสม ระหว่าง ความจริงของพระเจ้า ความจริงที่ถูกสำแดงผ่านพระเยซูคริสต์และผสมกับระบบของโลกนี้และระบบของศาสนาถึงเวลาที่พระเจ้าจะชำระคริสตจักรของพระองค์ถึงเวลาที่พระองค์จะแยกแพะแยกแกะและพระเจ้าจะสถาปนาคริสตจักรเหล่านั้น ให้โดดเด่น ให้มีสิทธิอำนาจของพระเจ้าในปลายยุคนี้พระเจ้าลูกอธิษฐานเผื่อคริสตจักรทุกคริสตจักรในโลกนี้ ถึงเวลาที่พระองค์จะชำระคริสตจักรของพระองค์ ถึงเวลาแล้วที่พระองค์ชำระคริสตจักร ให้บริสุทธิ์ และแยกคริสตจักรที่บริสุทธิ์ออกมาเป็นเหมือนเจ้าสาวของพระองค์ ที่เป็นเหมือนหญิงพรหมจารี10 คนนั้น ที่เขาเตรียมพร้อม ที่จะรอการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ โปรดชำระคริสตจักร ทุกๆแห่งทุกๆคนทุกๆที่ ให้บริสุทธิ์ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เขาเป็นเจ้าสาวของเจ้าบ่าวผู้เดียวที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์ ที่เขาจะไม่เป็นเจ้าสาว ที่ เล่นชู้ กับวิญญาณของโลก กับวิญญาณของศาสนา ของจากระบบต่างๆ แต่เขาจะเป็นเจ้าสาวที่รักเดียวใจเดียว คือพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยา ผมอยากอธิษฐานเผื่อขอความจริงของพระเจ้า ที่จะสำแดงที่ทำให้คนมากมายที่กลับมา สู่พระคุณความรักของพระเจ้า กลับมาเชื่อในความจริง และเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าในปลายยุคนี้เราขอความจริงของพระเจ้าขอการสำแดงของพระเจ้าถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงพลังที่จะประกาศไปทั่วโลกนี้ ที่จะนำคนมากมายกลับมาสู่พระคุณความรักของพระเจ้า เพื่อเขาจะกลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์เป็นเหมือนบุตรของพระเจ้าและเขาจะเดินตามเสียงพ่อของเขาคือพระบิดา นำคนมากมายกลับมา กลับมา กลับมาสู่แผนการของพระเจ้า และสุดท้ายผมอยากอธิษฐานเผื่อ อิสราเอล ที่ จะเป็นเวลาที่เขาจะกลับใจ ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ให้เขาสู่กระบวนการการกลับใจการเปลี่ยนแปลงการยอมจำนนต่อพระเจ้า เพื่อความรอดจะไปถึงชนชาตินี้ ข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อชนชาติอิสราเอล ที่เป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงรัก ทรงห่วงใยเหมือนกับชนชาติอื่นๆในโลกนี้ พระเจ้าตามพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์ก็ยังปรารถนาอยากให้ชนชาตินี้มาถึงความรอด ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเขามาถึงการทอมใจการกลับใจและยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และ เดินติดตามพระองค์ เราไม่รู้ว่าพระองค์จะใช้วิธีการใดแต่เรารู้ว่าพระองค์ จะปรารถนาอยากให้คนเหล่านี้กลับใจมาหาพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงโปรดนำคนเหล่านี้กลับมา สู่แผนการแห่งความรอด ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเยซู เอเมน เอเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า